การจากไปอย่างสงบของปอทฤษฎีสหวงศ์พระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชนสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวสหวงศ์รวมถึงคนในวงการบันเทิงที่ต้องสูญเสียนักแสดงที่เป็นพระเอกตัวจริงทั้งในจอและนอกจอ ความรักความอาลัยของผู้เป็นพ่อแม่ที่มีต่อลูกชายอย่างที่ไม่มีคำพูดใดจะมาบรรยายถึงความเสียใจในครั้งนี้ได้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถแล้วขณะที่เพื่อนร่วมวงการบันเทิงอย่างจิ๊กนวรัตน์ยุตตานันท์และช็อปดารณีนุชโพธิปิติเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของปอทฤษฎีก็อาสาที่จะมาแต่งหน้าศพให้ปอทันทีเพราะอยากทำสิ่งสุดท้ายให้กับน้องชายที่รัก
ต้องมาประมาณตีสี่ตีห้ามาถึงเนี่ยค่ะ มาตั้งแต่ตู้ประตูยังไม่เปิดนะตั้งแต่พี่แต่งหน้ามาเนี่ยพี่น้องปอนานมาก เพราะพี่ต้องตัดเล็บมาตัดผม ใส่เยลหวีอย่างหล่อแล้วก็แต่งหน้าให้ละเอียดมากเลยค่ะค่ะทุกกระเบียดนิ้วเลยไม่ให้พลาดเลยค่ะธรรมดาพี่จะแต่งหน้า15นาทีเองหรือ10นาทีแต่ละท่านใช่ไหมคะที่ผ่านไปเนี่ยแต่ว่าสำหรับน้องปอเนี่ยค่อนข้างจะช้านิดนึงค่ะเพราะว่าเราอยากจะมีรายละเอียดให้กับน้องปอเยอะแล้วได้พูดได้คุยกับน้องปอตอนที่เราได้แต่งด้วยเนี่ยค่ะ
การส่งร่างปอครั้งนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะคนในวงการบันเทิงเท่านั้นแต่ยังมีแฟนคลับปอทฤษฎีที่เป็นกำลังในการขับเคลื่อนผลงานของพระเอกหนุ่มมาร่วมส่งร่างปอไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ ยานิสาผลกาดและกัญญพัฒน์หัสนัยซึ่งเป็นแฟนคลับที่ติดตามผลงานละครของปอตั้งแต่เรื่องแรกได้เผยถึงความรู้สึกที่ทราบข่าวถึงการจากไปของพระเอกหนุ่มพร้อมกับมาร่วมส่งร่างปอในครั้งนี้ด้วย
ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติเนาะพอรู้ข่าวว่าเป็นไข้เลือดออกเข้าโรงพยาบาลรู้สึก มันเหมือนกระหน่ำมาทีเดียวเลยค่ะ พอตัดขา สักพักก็ตัดปอด สักพักก็ติดเชื้อที่ปอดขวาอะไรเราจะฟังข่าวเขาทุกวันเราก็จะใจหายไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะพอเมื่อวานพอรู้ว่าเสียก็ตกใจอ่ะ
ก็เขาถึงสร้างความดีมาเขาคงไปในที่ดีๆก็ไม่ห่วงมาก
ก็ขอให้ปอหลับให้สบายไม่ต้องห่วงอะไร เพราะว่าคิดว่าโบภรรยาคงเลี้ยงลูก ก็คือน้องมะลิได้ดีคิดว่าสู้ๆได้ทั้งครอบครัวค่ะ
การส่งร่างพระเอกหนุ่มวัย 37 ปีกลับภูมิลำเนาในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นความรักของทุกคนที่มีต่อปอทฤษฎีโดยเฉพาะครอบครัวสหวงศ์ที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมานับไม่ถ้วน ความรักและกำลังใจเป็นสิ่งที่ส่งถึงกันได้ถึงแม้วันนี้ปอจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่คุณความดีและภาพความจำที่ดีที่ปอเคยสร้างไว้ยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไป สมจิตปริปุณณถ่ายภาพ ทศรัณชีพวัน รายงาน